ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับฮันเหมือนเดิมนะ Joker Hunter นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Wild Bandito นะครับผมของค่าย PG Slot นะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเว็บ EasyBet711 นะครับเพื่อนๆ ก็นำทุนมา เท่าเดิมนะ600 บาทนะครับผมมาแก้แค้น PG กันหน่อยของเว็บ ค่ายนี้นะครับผม ก็ ไม่รู้ว่าจะแตกก็บอก เอาจริง ล่าสุดนี้เพิ่งแตกถอนทุนได้ไป 40,000 นะครับผมกับเกมสาวถ้ำของเรานะ เบ็ด5 บาทนี่มันก็กินน้อยเหมือนกันนะเนี่ย ก็อย่างว่าแหละครับผม ก็ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆนะฮะ ทุกอย่างทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมไม่ได้แนะนำให้ใครเล่นตามนะครับผมคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้แนะนำให้เล่นตามนะครับ ก็ กิจกรรมแจก ทุนแจกรางวัลก็ยังมีมาเรื่อยๆนะผมยังไม่ได้หายไปไหนเนาะ ก็ตามมาโดนกันได้นะผมคอมเมนต์มาได้ว่าผมอยากให้ผมเล่นเกมไหนเป็นพิเศษหรือว่า อะไรอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะ กิจกรรมของเรายังมีแจกเรื่อยๆนะครับผมขอบอกไว้ก่อน ไม่ได้หนีไม่ได้หายไปไหนทั้งสิ้น นะจ๊ะขอบอก ให้ทราบ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้หน่อยนะกดไลค์คลิปนี้เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนกิจกรรมดีๆของเรานะครับ โอเค เดี๋ยว ข้างหน้าเดี๋ยวมาแบบเบ็ดหนักๆของเกมนี้ดูไหม อยากรู้ว่ามันแบบแตกใหญ่แล้วมันจะเป็นยังไงนะผมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย วิโอ้โหกำลังไหลเลย โอ้โหสงสัยคนเล่นเยอะนะเกมนี้ โอ้โหเอาสะดุดเลยขอเพิ่มเบ็ดไปเลยแล้วกัน อ่ะลืมกดเทอร์โบไป ลุยกันต่อครับผม เราจะไม่ย่อท้อ ต่อความยากลำบากด้วยเกียรติของลูกเสือ อะโถ จบเจ้าไม่เล้าหรือครับผมดอกนี้ มา survey เกมไม่เฉยนะเพราะเห็นว่าเป็นเกมใหม่ของค่าย PG นะ ก็ไม่น่าจะเอากำไร มากมายนะครับผม ถ้ามันขึ้นพันได้ก็ถือว่าเป็นบุญของเรานะเอาจริง <laughs> ไม่เคยลงไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะครับผม ไป บูชา เบ็ด1 บาท ขึ้นไป ลุยต่อนี่ เจอบูชาไปเป็นไงอะ ปึ๊บ เอ้ามันยังไม่ไหลสงสัย คาถาจะยังไม่ขลังพอ เบ็ด5 บาทมันก็แตกน้อยเหมือนกันเนี่ย พอมันแตกมันก็น่าจะแตกเยอะหน่อยๆ โอ้โห scatter เกือบเข้าแล้วเข้ามาให้หน่อยดิ ขอชมเป็นขวัญตาหน่อยว่ามันจะเป็นยังไง ไม่ไหลต่อแล้วเข้าไกลขนาดนั้นนะ ไม่มีไหลต่อด้วย เซ็งครับผมดอกนี้ โอ้โห คิว เล่นหลงยากมากทำไมเฮ้ย scatter เข้าเฉย กำลังจะบ่นเลยเห็นคนอื่นเล่นแล้วมัน scatter เข้าดีจริงๆ โอเค เหมือน เกมนี้มันจะซื้อ free spin ไม่ได้นะครับผม ต้องกดเข้าเอง ถ้าเกมแบบนี้ก็คือถ้าเข้า free spin มันก็ต้องแตกใหญ่ๆป่ะ ถูกไหม เลย ทำไมคนอื่นเขาแตกไหลดีไหลดีทำไมของกูไหลวืดวืดวืดเป็นน้ำเลย ดูดิ เฮีย12 ครั้งมึงจะว่าวหมดเลยเหรอวะถามจริง กูถามจริงเลย โอ้ กูละท้อแล้ว <laughs> มึงก็ว่าวเยอะเกินว่าวแบบไม่ให้กูได้เล่นเลยอ่ะ นี่แบบนี้สิน่าคบหาสมาคมหน่อย เคต้องลง โอ้เคไม่ลงอ่ะถ้าเคลงนี่คือแบบบันเทิง เฮ้ย แตกไงวะเนี่ย scatter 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 เลยไปแล้ว เห็นแวบๆอะไรวะกลับมาที่เช่าทุน เราจะบรรลุความสำเร็จไหมเนี่ย ถามจริง เฮ้ย ไอ้นม ไอ้หัวกะโหลก ไอ้ผี ขอหน่อย แต่ให้ข้าหน่อยสิฮัลโหล ฮัลโหล พอมันไหลมันก็ถ้ามันจังหวะไหลก็คือมันแตกดีนะผมว่า แต่เสียอย่างเดียวคือมันไม่มีโอกาสได้ไหลอ่ะ ไม่มีโอกาสได้เกิดแล้ว มึงจะขัดโชคกูไปถึงไหนวะ ถามจริงเหอะ มึงส่วนตัวอะไรกูปะเนี่ย PG ดูมันทำ ไหลเข้าไปอีก มันจะไหลให้ถึงที่สุดเลยใช่ไหม นี่ โอ้โห ลุ้นจนพูดอะไรไม่ออกอะเอาจริงเยี่ยวเหนียวมาแล้วตอนเนี้ย โอ้ขยับเบ็ดขึ้นไปเลย มาอีก เงียบ จบเจ้าไม่เราหรือเรื่องเงียบครับผม ขยับเบ็ดแบบไม่หวังอะไรละไม่เหลืออะไรจะเสียแล้วเอาจริง มาอีก ไหลใจ9 บาทเบ็ด30นะเว้ย มึงกินไม่พอมึงไม่จ่ายให้กูบ้างมึงไหลลุดลุดลุดเป็นน้ำเลย ดูจ่าย6 บาทด้วย ขิงใส่กูอีกปะล่ะ10สวยเต็มแผง ได้เล่นต่อไหลเต็มแผงไหลเต็มแผง ไหลเต็มแผง เคมาอีก เอ อุ้ย540คูณ7นะครับผมคูณไม่มี infinity นะถ้ามันไหลได้ก็โอเค ขึ้นพันละทุกคนบรรลุเป้าหมายของเราแล้วนะมา survey เกมไม่ใช่นะครับผมมาดูเกมใหม่นะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับผมโอ้ข้างห้องทำห้องใหม่เสียงดังเกิน
You make me feel so.